บัดนี้ โสดสู่สังฟังเรื่องพระเดียงก่อนสุนทรวาน มวลนักปราชญ์ญาติพี่น้องได้ฟังของตอนแถลง ฟังให้ดีจังสิแจ้ง ปัญญาเกิดสมองใส ฟังฟังไปนิทานธรรมพระเวสชาดกอ้าง เป็นแนวทางทำให้ดำเนินไปถูกสอง เชิญพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องทวนสู่กระบวน จังว่าทุกท่านล้วนมีตั้งแต่ใจงาม มาทำตามของธรรมได้ก่อบุญคุณแก้ว นับว่าดีดีแล้วได้เห็นแดนแสนประเสริฐ เกิดมาได้พบพร้อมดอกเห็นขอภาคพระธรรม ความรู้สึกลึกล้ำได้ดื่มด่ำคำสอน น่าสะอ่อนโมทนา วาสนาทาน ศีลและทานสมสร้างตามทางพุทธศาสตร์ พระโอวาทของพระพุทธเจ้าเฮาท่านเทศนา ว่าสัพพปาปัสสะอะกรณัง การบ่ทำชั่วสร้างสรรพสิ่งบัดสี กุสลัสสูปสัมปทา ทำแต่ดีให้ปรากฏก่อกุศลสมสร้าง สจิตตปริโยทปนัง ทำจิตใจให้มันว่าง มโนในใสผ่อง สามอย่างนี้เป็นของพระพุทธเจ้าสอนเว้าตลอดกาล พุทธศาสนิกท่านเฮาท่านทั้งหลาย หญิงและชายชาวพุทธประพฤติตามงามแล้ว คุณพระไตรสามแก้วประนมก่อนก้มกราบ บาปสิบ่ได้เห็น เวรสิบ่ได้ของ สิพานต้องแต่สิ่งดี จังว่าในมื้อนี้ได้ฟังเทศน์ชาดก อาตมาสิสาธกเทศนาจะสอน กัณฑ์ที่ 10 พวมก่อน เวสสันดรมหาชาติ เทศน์ประกาศอ่านแก้มอีสานแลเอ่ยเสียง ผู้อยากฟังต่อเนื่อง ติดตามเรื่องให้ฟังชัด จากนี้นั้นเชิญท่านฟังสักกบรรพ์ บ่อนพระอินทร์เองสิแปลงร่าง พระเวทธรรมท่านสร้างบารมีจนโลกหวั่น พระอินทาบนสวรรค์มองเบิ่งเห็นแจบแจ้งแห่งสร้างส่วนกุศล เกือบสิเต็มเปี่ยมล้นสุดยอดบารมี หากได้ทานมเหสีส่วนสิเต็มเหลือล้น บัดนี้ควรเอาตนแปลงร่างไปขอนางให้ได้ก่อน ผู้อื่นขอสิเดือดร้อน เครื่องฮ้อนบัดอยู่ไผ มีมัทรีอยู่ใกล้ อุปฐากสิเต็มพ้น บัดนี้หมุนเวียนวน สิก่อบุญคุณแก้ว อุปสรรคหมดแล้ว กรรมเวรสิเว้นห่าง เรื่องต่างๆ สิลุล่วง แนวฮ้ายสิพายหนี เราบ่ซอยบัดนี้สิถึงที่อับปาง หัวสิบีเจ็ดทาง ซากพระอินทร์ก็คงสิ้น จินตนาเพียงนั้น หันพระกายเจิดเวินหอทะยาน ยานเยินพระอินทร์พาย ว่าหลวงหลวง ว่าหลวงหลวง นอน พอแต่ฮอดเขตสองดงป่าหิมพานต์ แปลงเป็นพราหมณาจารย์เข้าสู่อาสมกว้าง ไปถึงดวงมณีแก้วประนมกรกราบท่าน พระเวทถามว่าท่านมาแท้ก็แต่ไส ความประสงค์ตั้งไว้อันใดแน่ จังแวะหาข้ามภูผาบูดง ท่านก็คงสิมีเรื่อง เสียงพราหมณ์แปลงทูลขอ ขอมัทรีพระเวทเตือน ท่านลูกไปเพียงคืน ถูกขอเมียได้นั่งเกิมเหลียวเสือเบิ่งมัทรี สบายใจเถิดเจ้าพี่มัทรีเอ๋ย แถลงขานว่าพี่เอ๋ ขอพระองค์จงทำทานอย่างสบายอย่าเคืองฮ้อน มัทรีจรไร้บ้าน ภูมิสถานก็ขอพี่มอบชีวิตแก่อ้าย หมายมุ่งดุงสนอง ชีวิตนี้ ชีวิตของหม่อมน้องแล้วแต่พี่สิบัญชา เคยสัญญาด้วยใจจริง ลูกผู้หญิงกษัตริย์เสื่อม ยินเสียงเมียแถลงตาน พระทัยบานซอยเสือนแม่ขวัญยืน หม่อมน้องพี่ชายต้องขอบพระทัย โอ้นางเอ๋ย นี่จั่งแม่นพี่ได้เมียประเสริฐกัญญานี้ เจ้าสร้างดีเกินคนผู้อยู่บนภูมิเพิ่น อกพี่ชายนี่ตันเตือน บ่เห็นคำสิต้านต่อละนอน้องหลา ให้เรื่องล่างก็เสื่อนบาง องค์พระเวสกล่าวต้านในพร่ำทานสบายใจ ว่าพราหมณ์เอ๋ย เฮาสิทานบัวไข่มิ่งมัทรีสีแก้ว จับมือพราหมณ์มาแล้ว จากความงามที่ท่านกล่าว ว่าสาธุเด้อ ฝูงหมู่เทพธรรมท้าวได้เห็นฮู้ควรสู่ตน ข้าต้องการพันผล โอข้าแห่งกันดาร จึงได้ทานเมียฮักยอดเสน่ห์นวลน้อง ขอให้พ้องถ้วยไทยเป็นพยานการก่อน ขอให้ได้พบพ้อนิพพานกว้าง บ่วงสลายนั้นเท่านั้น พระคุณ น้อง ตอนนั้นทุกเขตข่ายกำไฟมาพานภูมิสถานพนาลัยได้หวั่นไหวดินฟ้า คล้ายสิโมทนาน้อมสาธุการย่อยืน ชลธาภาคพื้นกระแสคลื่นละลอกนอง พายุหมุนพัดตองเวหา